ขออนุญาตถ่ายทำนะคะ
โอ้ลูก
<laughs> ขออนุญาตพี่สาวถ่ายทำ
โอ้โหจ้าลูกบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
คนนี้คือสามสิบล้านค่ะ แมวจรสามขา
โอ้บ๊ายบายค่ะลูก
ที่เพื่อนดาวเรืองนำมาฝากนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
สามสิบล้าน แมวจรที่เลี้ยงในห้องนี้ไม่อยากจะออกมาข้างนอกเลย
บ๊ายบายค่ะ
ขี้กลัว <laughs> ไหนคนสวย
อ
คนสวยหายแล้วนะคะ
ื ม ไม่ลองเดินเลยที่ลูกเดิน เออลองเดินใช่ไหมอู้คนเก่ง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 
แล้วเดินหน่อย คนเก่งของแม่เดินหน่อย สวยมากเลยนะคะ เขาเป็นแมวที่สวยมากๆ สามสิบล้าน
โอ้โอ้โอ้จ้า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 
<laughs> ไปหาไปหาพี่สาว
จ้าจ้าจ้า
อ่ะ อุ้มไปพี่สาว <laughs> นี่สามสิบล้าน น้องแมวสามขาค่ะ หนูคนสวย